สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีงานกลึงครับ โดยเราจะใช้เหล็ก อันนี้ SKD 11 จะทำแม่พิมพ์ครับ มันแตก ซึ่งถ้าจะเอาไปไวคาร์ดก็น่าจะหลายวันอยู่ครับ ต้องเอาไปชุบ แล้วก็เจาะ ก็เลยกลายเป็นงานด่วน ไปกลึงแล้วเราก็จะตัดแล้วก็จะมาเจาะใช้มิลลิ่งด้วยครับ ก็จะกัดเป็นรูปทรงนี้ นี่รื้อออกมาแล้วครับ มันจะเป็นพิมพ์ปั๊มเจาะรูชิ้นงาน ซึ่งมันแตกมันอยู่ตรงนี้ มันแตกผมได้ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะทำการกลึงแล้วก็โดยเป่าแก๊สแก้ไขปัญหาไปก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นงานด่วน เป่าแก๊สแข็งให้มันแข็งแล้วก็มากัดใช้มิลลิ่งกัดอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ